ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับ ก็เลยมาไลฟ์ผมไม่รู้ไมค์มันดังหรือเปล่าเนี่ยทีแรกว่าจะไลฟ์สดเป่าไอ้ตัวนี้ เป่าไปแล้ว แต่ใครอยากให้ผมเป่าตอนไลฟ์สดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อันเนี้ย ผมเป่าไปแล้วครับ ทีนี้ผมว่าจะมาประกอบตัวนี้ นะ แกะก่อน มันเป็นโมเดลนะ โมเดล เครื่องบิน A350 นะครับ A350 ตัวนี้ก็หายากนะ ไอตัวเป่าลมนี่ผมเป่ามาแล้วนะครับ ตัวเป่าลมเนี่ยเป่ามาแล้วเนี่ย การบินไทยโลโก้สมัยก่อนนะหายากนะครับ หายากนะครับตัวนี้นะเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เป่าเรียบร้อยแล้ว ผมว่าจะมาเป่าตอนไลฟ์สดนี่แหละ ไม่ละ เป่าไปแล้วโมเดลของ Japan Airlines นะครับ JA15XJ JA15XJ นะครับ A350 ตัวนี้ A350 นะ เมื่อกี้แกะเอานี่ออกมาแล้วนะ แกะออกมาจากซองมันแล้วนะครับ ฐานอยู่ตรงนี้นะครับ กับขาตั้งชุดขาตั้งที่ขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเครื่องบินนะ ตัวฐานนะครับมี ตัวฐานนี้เอานี้ใส่นี้ อันนี้เป็นฐานมันเฉยๆนะครับ อันนี้ด้านหน้าเครื่องบินนะนี่ด้านหลังเครื่องบิน ด้านหน้าเครื่องบินนะครับ หลังเครื่องบิน ปึ๊บใส่อย่างเงี้ย ตัวของเครื่องบินเดี๋ยวแกะครับเดี๋ยวแกะตัวของเครื่องบินนะตัวของเครื่องบินแกะไม่ได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ นี่ เห็นไหมตัวเครื่องบินนะครับ A350 นะครับนี่ที่ตัวเนี้ย นี่ อันนี้ตัวนี้ก็ต้องอย่างนี้ Japan Airlines อ๋ออยู่แล้วครับอยู่แล้วขาดปีกใช่ไหมครับบินไม่ได้นะถ้าขาดปีกมันต้องมีปีก มันต้องมีปีกเหมือนอย่างนี้ครับเห็นไหมมันต้องมีปีกเหมือนอย่างเงี้ยนี่ เนี่ยต้องมีปีกเหมือนอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ ตัวนี้คือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ที่เวลาผมอัดคลิปแล้วผมบอก Thrust Reverser อ่ะตัวนี้นะ เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ เป็นเครื่องบินแล้วครับทีนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ทีนี้ประกอบตัวเครื่องกับฐานนะครับ ทีนี้ ฐานประกอบเสร็จเรียบร้อยแต่ทีแรกแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับนี่อย่างนี้ เห็นไหม ก็จะวางอย่างนี้ครับทีนี้ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะ One World Japan Airlines ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วตัวเนี้ยผมจะแกะนะครับเอาดูผมจะแกะนะจะแกะนะอ่ะนี่ประกอบเสร็จแล้วนะผมจะแกะนะครับแกะนะเดี๋ยวแกะให้ดูครับ ปึ๊บ แกะเพื่ออะไรแกะเพื่อผมจะเอาไปทำ ที่อื่นต่อประกอบที่อื่นต่อนะครับใส่กล่องเหมือนเดิมก็ใส่กล่องเหมือนเดิมนะครับ นะผมถอดปีกไปแล้วนะครับผมถอดปีกไปแล้วนะครับโมเดลตัวนี้ผมยังไม่เอาลมออกเดี๋ยวดูก่อนถ้าใครอยากให้ผมเป่าให้ดูก็เดี๋ยวเป่าให้ดูครับตอนนี้มันยังไม่ได้เป่านะกี่นาทีผมจะแกะออกนะผมจะแกะให้ดูแกะให้ดูแกะก่อนแกะหางก่อนใส่กล่องนี่แหละแกะก่อนครับแกะก่อนอันนี้ก็แกะแล้วครับดึงหางออกแล้วนะ ออกจากฐานนะครับ ชัด ออกเลย ไอ้ตัวนี้ประกอบไปแล้วผมเก็บไว้เหมือนเดิมว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปไลฟ์สด ที่อื่นต่ออีกเรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไลฟ์สด ที่อื่นต่อที่อื่นต่อที่อื่นต่อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน